เดี๋ยว FC ถามคำว่าหลายว่าเดี๋ยวนี้น้องน้องน้ำตาล
เขาว่าหนูบอกเออเขาถามเลยในคอมเมนต์ว่า
อืม
หนูเว้าภาษาอีสานได้อยู่บ่
เออ
หนูก็ว่าได้อยู่จ้า
แล้ว
<laughs> บ่คือคือเราอะใช้เขาเอิ้นว่าหยังภาษากลางเป็นสื่อหลักเป็นเป็นภาษาตัว
ภาษากลางอยู่โรงเรียน อืม
พูดหลักในการกระจายเพราะว่าบางคนเขาบ่เข้าใจภาษาอีสานนะจ๊ะ
อ่า แม่นก็เลยเสียสิได้เอาใจ FC ทางส่วนภาคอีสานแหน่มื้อนี้
อ่ะ
น้องตาน้ำตาลซาวแท็กเสียงนี่ฟิล์ม
<laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องน้ำตาลเองค่ะ
<laughs> ได้ยินหรือยังครับ FC บางคนอยากได้ยินเสียงว่าเอ๊ะน้องน้ำตาลเว้าภาษาอีสานได้บ่ได้เด้อครับน้องน้ำตาลเป็นคนอุบล้
ได แค่หนู
แฮงเว้าเก่งซ้ำ
หนูเว้าไทยสอดลาว
อ่า
ก็คือเว้าทั้งภาษากลางทั้งภาษาอีสานปนกันเบิด
ติด เบิ่งน้องน้ำตาลบ่ได้แต่งหน้านะเบิ่งบ่ได้แต่งหน้าบ่ได้แต่ง
ทาแต่ลิป <laughs> ขนาดครีมบ่ทันได้ทาอยู่นี่
เพิ่น เพิ่นพื้นนะน้องน้ำตาลเขาบอกว่าสวยแบบพื้นๆนี่
ใช่
นะครับ
เราก็เราสิแต่งตัว อั่น
อืม
ในเมืองไปเฮ็ดหยังมันก็อยู่เรือนเรานี่ล่ะแม่นบ่ล่ะคะเออ
อือฮึ บางคนอยากได้ยินเสียงอีสานได้ยินหรือยังครับบันชัดเจนบ
ได้ยินแล้วยั่ง
บอกว่าได้ยินแต่เสียงน้ำตาลพูดภาษากลางเนี่ยภาษาอีสานมีมาเด้อครับ
อัน อันเขาเอิ้นว่าเขาภาษาอีสานว่าอีหล่าเนาะอีหล่า
อืมอีหลาอีหลาน้อย
อีหล่าน้อย
คำว่าอีหลาน้อยนี่เป็นตาแพงเด้
อีหล่าน้อย
ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเขาจะเอิ้นอีหลาอีหลาอีหลาคำแพงจังซี่นะ
แม่น
ผู้เฒ่าก็จะเอิ้น
หล่าจั่งซี้นะหล่ามาหา
กับอีนางน้อยจังซี่นะ
แม่นบะเออแต่คนแถวเรือนเขาสิว่าอั่นน้องน้ำตาลอีหล่ามาหาอั่นมาหาป้าแหน่ป้ามีหยังสิเว้านำอิหยังประมาณเนี้ยนะคะ
อืม อืม เอิ้นอีหลา
หนูแม่นอีหล่าแต่ว่า
อีหลาอีนางน้อยอีหลาคำแพง
แต่ว่าเขาบางคนก็ยังใช้ชื่อกลางก็น้องน้ำตาลเออแต่ว่าหนูก็เว้าภาษาอีสานอยู่
อืม
<laughs> แค่แค่ออกสื่อหนูบ่ได้เว้า
ครับนี่ผู้ใดเว้าภาษากลางบ่เก่งมาพ้อถนนคนเดินพ้อน้ำตาลใส่ทางเป็นภาษาอีสานได้เด้อน้องน้ำตาลคุยได้เบิด
ได้ ได้หนูหนูฟังออกหนูแค่หนูแค่เว้าเว้าให้มันสอดกันซื่อซื่อมันสมกันซื่อซื่อ
คุยได้เบิด เออ แม่นเพราะว่าน้องน้ำตาลเว้าอีสานเก่ง
แม่น
เว้าเก่งหลายน้องน้ำตาลน่ะ
มาแล้ว <laughs>
คน คนอีสานพื้นๆเรียบง่าย การแต่งตัวก็เรียบง่าย
นี่เห็นไหมดูการแต่งตัว
แต่งตัวนี่บ่ได้บ่ได้เป็นนางรำเด้ก็ใส่ชุดธรรมดา
<laughs> หนูเป็นคนออกไปทางบ่ได้รักสวยรักงามขนาดนั้นก็
เงียบๆแต่ว่าแต่งหน้าเขาว่าจนหลง จนหลงนะจนหลงบางคนหลงเห็นบ่ไปเดินแบบอ่ะไปเดินแบบ
เออไปเดินแบบก็แต่งอีกลุคหนึ่ง
อ๋อมีหลายลุคมีหลายลุค
ไปรำก็แต่งอีกลุคหนึ่งตอนอยู่เรือนซื่อซื่อก็บ่แต่ง
เขาเรียกว่าองค์ลงไหมเวลาใส่ชุดนี่องค์ลงอยู่บ่องค์ลงเป็นบ่
ไม่หนูแค่หนูแค่อ่าอ่ามันมันมีมันมีคลิปหนึ่งหนูหนูไหว้เนาะหนูไหว้ก่อนรำคือหนูอะครอบครูเนาะครอบครูให้ระลึกถึงครูให้นึกถึงครูบาอาจารย์
เออ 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 อา
หนูก็สิไหว้ก่อนรำ
อาจ้ะ
ก็คล้ายคล้ายหมอลำก่อนที่เขาสิขึ้นเวทีเขาก็ไหว้ครูนั่น่ล่ะ
แม นก็มีครูบาอาจารย์เนาะ
แม่นแต่หนูแค่ไหว้แบบเออช่วยดึงสติลูกแหน่เด้อ
อืม
ส่ำนั้นเอง
ครับบ่แม่นว่าบางคนว่า เฮ้ยน้องน้ำตาล จู่ๆคือล่ำสวยน้องน้ำตาลนาฏศิลป์เด้อครับมีครูเด้อบ่แม่นว่าจู่ๆสิมาล่ำงามโลดเด้
บ่แม่นหนูสิไปรำ
บ่แม่นว่าสิเป็นนางรำมั่วเฮาบ่แม่นเป็นนางรำฟ้อนรำแบบมั่วนะแบบบ่มีครูมีครูเด้
หนูอะฝึกซ้อมมาหลาย แม่น หนู
ต้องมีการครอบครู
หนูแม่นหนูอะ เขาเอิ้นว่ารำนาฏศิลป์โดยตรงนำ
นาฏศิลป์โดยตรงนะครับ
เพราะว่า
เขาเรียกครูพ่อแก่ใช่ไหม
เอ่อใช่เขาเรียกเศียรพ่อแก่เศียรพ่อแก่
ที่ที่ เซียนพ่อแก่เออเซียนพ่อแก่ นะครับเป็นบรมครูด้านนาฏศิลป์เนาะ
แต่ว่า ใช
เห็นผมก็เห็นอยู่ใน
่
บ้านบ้านคำแพงสตูดิโอมันก็มีเซียนพ่อแก
อ่าแม่นแม่นค่ะอันอันสิ่ให้เด็กน้อยเด็กน้อยสิไหว้ก่อนที่สิซ้อมหรือว่าสิเรียนหรือว่าสิรำ
อืม นะครับ บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยน้ำตาล ล่ำสวยดิฝึกมาตอนไหน อ่า
โอ้ตั้งแต่ป หกค่ะแต่ว่าเพิ่งมาพา มาฝึกจริงจังนำเอ่อ ครู แม่หนิงก็คือครูอาจาริยากับครูกรสุดาค่ะครูอุ๋มอิ๋ม
อืม ครูอุ้มบิงกับครูหนิงเผชิญในโรงเรียนเอิ้นแม่หนิง นะครับแม่หนิงแล้วก็คุณครูอุ้มอิ๋มที่เป็นนางเอกคองคอยเนาะภาพยนตร์คองคอย
ใช่ ค่ะดังนะคะคนนี้ไปหาดู
ดัง สวยสวยครูอุ้มอิ๋มใส่สุดค่ะจนจำบ่ได้ว่ามันสิบแปดปีได้คุณอุ้มอิ๋ม <laughs> ไปพอว่า
หน้าเลาบ่เฒ่าเนาะหน้าเลาเด็กน้อย
อย่าว่าเราเถ่าเด้ <laughs> คะแนนลดเด้ <laughs> ตัวใส่ชุดนี่ตัวเท่ากับน้องน้ำตาลเลยครูอุ้มอิ๋ม
ครูอิ๋มสวยอยู่แล้วหน้าเด็กอยู่แล้วหน้าเด็กกว่าหนูด้วยซ้ำบางคนอะ
สวยเนาะ หน้าเด็ก หุ่นละบางบางเลยครูอุ้มอิ๋ม
ใช่หนูอ้วนตุปุอยู่
อย่าเอาพื้น
หนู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 เป็นวัยเจริญเติบโตค่ะตอนนี้เดี๋ยวหนูค่อยลด
ไว้จะเดินเติบโต นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องน้ำตาลเนาะ ช่องของเราเอาได้ยินเนี่ยชื่นใจแหละครับภาษาอีสานชื่นใจหรือยัง
<laughs>
ถ้าชื่นใจแล้วพิมพ์คอมเมนต์มาได้เด้อถ้าชื่นใจแล้วเด้อ
สื่นใจเถอะ
นะครับเข้าเข้ามา
กดไลค์มาหนึ่ง
เหมือนเดิม
กดแชร์ไปสอง
เออ
<laughs>
ส่งกำลังใจให้เพราะว่ายอดวิวเขาน้อยหน่อยเฮ็ดจะได้เนาะที่ซอยนางรำได้หลายๆเนาะยอดวิวเขาน้อยยอมรับบ่คือย้อนย้อนกลับไป สองสาม ปียอดวิวเขาหลายหลายน้องน้ำตาล พอตอนนี้คนเฮ็ดหลายเนาะ
แมนค่ะ
มันมีหลายช่องหลายหลาย
อย่าลืมนะเสาร์หน้ามาเจอหนูได้กับเสาร์วันที่หนึ่ง
เออยี่สิบห้าตุลา
ยี่สิบห้าตุลากับวันที่หนึ่งพฤศจิกา
ยี่สิบห้าตุลาแล้วก็ที่หนึ่งพฤศจิกา มาเจอกันน้อง
สองเสาร์เลยติดกันเลย
สองเสา มาถ่ายรูปได้
อื
ถ้าเราเฮาบ่ได้หยังเฮาบ่ได้องค์แม่นบ่ภาษาอื่นบ่ได้องค์แม่นบ่
ม มัง
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เอิ้นว่าบ่ได้ยิงอ่าฝาก
แม่นหนูบ่ หนูบ่ได้หยิ่งแล้วหนูก็บ่ได้เหลิงว่าแบบเอออันนี้เด้อ
เออคำคำว่าเหลืองนี่คือหยังเหลือง อธิบายหน่อยคำว่าเหลือง
คล้ายๆแบบ ลวงน่ะนะ หนูบ่ได้ว่าหนูหนูบ่ได้เหลิงแบบเอ้ยไปทักทายทุกคนเด้เพราะว่าบางคนหนูบ่ได้รู้ว่าเป็น
<laughs> อืม บางบางที่เวลาเฮาอยู่ถนนคนเดินน้องน้ำตาลเฮาเวลาเฮางวกหันไปเอาไปแหละผู้ใดเอิ้นแม่นบ่
แม่นเพราะว่าคนมันหลายว่าน้องน้ำตาลปึ๊บหนูก็สิหันล่ะ
อืม อืม
ไผไผคนไหนพอย่างไปหลังให้แล้วหนูก็บ่รู้
ผู้ใดดอกเอิ้นน้ำตาล เออน้องน้ำตาลได้น้องตาลก็สิออกมาถ่ายรูปนำนะครับน้องน้ำตาลบ่ได้ยิง
แม่ น ต้อง ต้องต้องสะกิดหรือว่าเอิ้นน้องน้ำตาลอย่างเงี้ยหรือว่า
คือคือกันเวลาเวลาอาไปน้องตาลออกมาถ่ายรูปเด้อ FC อยากถ่ายเฮาก็ได้เอิ้น
เออ เนี่ยขนาดอายังได้เอิ้นชื่อหนูเพราะว่าหนู
อืม
บางเทื่อแบบ กวักซื่อซื่อแล้วหนูบ่รู้จักหนูก็บ่ไป เพราะว่าบ่รู้ว่ากวักไผ
เออ
คันว่ากวักหนูก็เออหนูก็ไป
เออ
แต่ว่าอั่นบางคนมาบอกว่าไม่เห็นน้องน้ำตาลรำเลย
อืม
ทักมาในทักมาในช่องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูย่างไปหา
ครับ อืมทักมา
<laughs> เพราะหนูอยู่ในถนนคนเดินอยู่แล้ว
เออ แมลงไปบ่แมลง
มื้อแลง
อืม
โอ้มื้อแลงหนูสิไปรำกงพะเนียงไปบ่ <laughs> ร้านกงพะเนียงนะคะ
เด้อ ไปกับคนนี้กันบ่
อยู่
ไปกับใครน้องตาลไปกับผู้ใด
อยู่ คนเดียวค่ะวันนี้
ลุยเดียว
ลุยเดี่ยว
โอ้เก่งนะน้องตาลลุยเดียว
ร้านกงพะเนียงอาหารอร่อยนะคะ
จักโมงเข้าไปจักโมง
เอ่อ สักทุ่มสองทุ่มก็ไป
เนาะเฮาเลิกเฮาเลิกจักโมง
ทุ่มทุ่ม คะ
ล่ำล่ำเสร็จเฮาเลิกเลิกจักโมง
โอ้ก็รำรำเสร็จ
ประมาณกี่ทุ่ม
โอ้ ถ้าขึ้นเร็วก็ มันถ้าขึ้นเร็วก็เสร็จเร็วค่ะ แต่ว่าทุกครั้งก็จะขึ้นประมาณทุ่มเกือบสองทุ่มก็
อืม อืม
ก็ถ้าถ้าขึ้นทุ่มเกือบสองทุ่มก็จะเสร็จประมาณ
น้องน้ำตาลเก่งนะนะครับหาทุนเรียนด้วยตัวเองด้วยนะเก่งด้วยนะน้องน้ำตาลเก่งขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ซอยด้วยครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเรื่องของทุนเราก็ช่วยไปส่วนบางส่วนด้วยเท่าที่เราทำได้อยากช่วยน้องด้วยนะครับจะได้กระสีทยอยปล่อยคลิปไปเห็นกันเนาะโอเคจ้าบ๊ายบาย
เกือบสองทุ่มครึ่ง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า